นี่ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำก็ มันก็หมดแหละค่ะ อันนี้เหมือนที่เราทำเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ รู้ไหมคะ มันถ้วยคล้ายๆกันค่ะ เรามาลองแกะกันดูเลยค่ะ เราแกะเป็นนะคะที่เรามีวิธีแกะค่ะ ในกล่องนี่ไง ค่ะอันนี้จะมีช้อน อันนี้เป็นอะไรนะ ลองดูกล่องดูสิ อันนี้ค่ะ อันนี้เราจะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไก่ขอบคุณค่ะแม่ ต้องใส่ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ โอ้สีแดง แต่มันทำไมสีแดงมันเป็นสีชมพูอ่ะ ไม่ต้องออกมาสีแดงแต่มันออกมาสีชมพู ทำไมมันออกมาแบบนั้นอ่ะเนี่ยค่ะ ค่ะเราจะใส่น้ำเรามี3มือค่ะ เพราะว่าเราเป็นพิซซ่า2ก้อนนะคะ คนไหมนั่นแหละมามีอะทำอันนี้มันยากมากเลยหอมมากเลยนะคะ ลองดมดูสิคะ หอมไหมคะ ลองชิมดูนะคะ เฮ้ยมัน ซอสมะเขือเทศเลยอะเหมือนที่เราทำอะ จะมาเซดงนี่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  เอาเล่นทำไมเนี่ย โอ้เยอะมากเลยค่ะ เฮ้ยซองสีเขียวก็กลิ่นหอมเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยแต่เวลาใส่น้ำกันเลยค่ะ เราจะเช็คก่อนนะคะ เดี๋ยวมันผสม เดี๋ยวมันไม่อร่อย คนกันเลย อู้ ของเฟรนช์ฟรายค่ะ อ๋อเราทำแตกๆเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำอะไรดี เราจะมาตัด ว่าเราทำเองนะคะ เราจะมาใส่เฟรนช์ฟรายกัน เนี่ยอันนี้เราเสร็จแล้วนะคะ ใส่ตรงนี้เลยค่ะ น้ำเฟรนช์ฟรายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอยืมเฟรนช์ฟรายหน่อยค่ะ อร่อยค่ะ ซองสีชมพูนะคะ ใส่ตรงนี้ค่ะ ถูกนะคะ แม่เราถามบอกค่ะ แต่ก่อนเราไม่รู้เลยค่ะ มันเป็นของข้าวโพด ได้แล้วค่ะ ตัดขึ้น อุ้ยมันนิ่มอ่ะ สี่เหลี่ยมนะคะ เนี่ยเราปั้นเสร็จแล้วนะคะเราจะปั้นอันนึงค่ะให้ยาวๆเท่านี้เลยค่ะ อันนี้เราจะเอาข้าวโพดมาใส่ตรงนี้นะคะ โอ้ข้าวโพด น่ากินมากเลยค่ะเหมือนของจริงเลยอันนี้เราเสร็จแล้วนะคะเราวางเลยค่ะ ตรงนี้ ข้าวโพดมันต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เราจะใส่กล้วยค่ะ อุ้ยกลิ่นกล้วยหอม เดี๋ยวเราจะถ้าเราทำเสร็จนะคะเราจะไปให้แดดดีกิน แล้วค่ะ ต่อไปใส่น้ำเลยค่ะ โอ้เป็นลักษณะตามที่เราคน มันก็แข็งอยู่ดีอะทำแบบ แรงๆเลยแล้วกัน จะได้เสร็จไว กล้วยมันก็นิ่มอะมัน นี่ไงเราค่ะจะจุ่มช็อกโกแลตนะคะ โอ้ยให้มันลงก่อน นั่นแหละ นี่หอมกลิ่นช็อกโกแลตค่ะใส่กล้วยใส่ไหม เดี๋ยวจะโรยใส่ถังนี้นะคะ ลองชิมดูก่อนนะคะมันจะเป็นไง ช็อกโกแลตก็อร่อยอ่ะ glitter ก็อร่อยค่ะ แล้วค่ะเราจะมาวางไว้ตรงไหนดี เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เอ้ายังไม่เสร็จอันนึง ออกมาแล้ว เราจะให้เดี๋ยวนี้กินเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะบอกว่าอร่อยจะไม่อร่อยจ้า กินนะคะเราจะมากิน
Wow, a cherry?
Yes. I eat a cone.
Mmm.
Cone is so yummy.
Mmm. What's this one?
It's yummy. You.
Is a banana? Oh yeah. Mmm. Yummy, yummy. Mm. My favorite. You don't cook them? <laughs> You have to cook these ones, darling. Mummy not cook. In.
Chocolate. I want eat chocolate. Chocolate.
Oh, that's a good one. Bye.
กดกระดิ่งกด subscribe ให้คลิปเอมิลี่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> คุณจะบายเจ้าด้วย อ้าวกินนมนะคะ กินนมไปแล้วฮะ